กอเกยกอไก่ขอไข่อยู่ไรลาวขอขวดของเราขอควายข้าวนะขอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกะยอจ๋าใช้เดี่ยว ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามดีชอกระเชยคู่กัน ยาหญิงโสภายาชายาสวพายปอปะตะหุนหันทอทานข้ามาหรอ
หลากหลายอยู่ที่แดงประเภท
ทอละมึงเธอหน้าขาวพอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กตั้งนิมนต์เจ้าเต่าหลังจูถ้าถึงแบกขนทอละมันอดทนทอทองคนนิยมนอนูควักควายบอไม่ไม้ทับถมปอปาตากลมพอพึ่งทำรังพอฟ้าทนทานพอพานแวกตั้งฟ้าฟ้าสะอาดจากสอสะพากลางวัน คือคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ลอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสรสีหนวดจา สอเสือดาวขนอ หีบใส่ผ้าจุลาผ้าพยอ ออ่างเมืองนางทอยหูตาเจอ
เตะเกี่ยวไปครับจาก
เว